อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัลลอฮุมะอัรฟะนาบิมาอัลลัมตะนาวะอัลลิมนามายันฟะอุนาวะซิรนาอิลมัน อัลฮัมดุลิลลาฮิอะลากุลิฮาลวะนะอูซุบิกะมินฮาลินอะฮลินนาร ขอความสุขความสันติและความจำเริญจงประสบแด่ท่านผู้ที่รับชมทั้งหลาย เราได้คุยกันในเมื่อตอน EP ที่แล้วเกี่ยวกับเรื่อง ของการรับประกัน6ประการ ถ้าเรารับประกันในสิ่ง6ประการนี้แล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านทรงรับประกันว่าเราจะได้รับสวงสวรรค์ เราได้พูดคุยกันในเรื่องนี้ มา3ข้อ เราใครจะขอทบทวนข้อที่1ก็คือถ้าหากว่าเราจะพูดก็จงพูดความจริง ก็คือเป็นคนที่มีสัจจะ ในประการที่2ก็คือรักษาสัญญาเมื่อเราได้สัญญากับใครเขา ในประการที่3ก็คือ จงซื่อสัตย์เมื่อมีคนเขามอบหมายหรือไว้วางใจให้เราทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด หรือให้เราไปได้รับตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งใด นั่นคือ หลักค้ำประกันว่าถ้าเราได้กระทำดังกล่าวแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านจะทรง รับว่าเราจะได้สวงสวรรค์ วันนี้เราจะมาต่อกันในตอนข้อที่4ก็คือว่าฟูดูฟูรูยะกุมจงรักษาอวัยวะเพศของพวกเรา การรักษาอวัยวะเพศของอิสลามนั้นนอกเหนือจากการที่เราไม่ไปล่วงละเมิดทางเพศกับผู้ที่ยังไม่ได้ทำการสมรส หรือเรายังไม่ทำการนิกะห์กันให้ถูกตามหลักศาสนา มันไม่ได้เพียงเจาะจงที่เราไปจะละเมิดรักษาอวัยวะเพศอย่างนั้น แต่อิสลามได้วางกรอบวางขอบ เริ่มตั้งแต่สาเหตุที่มันจะทำให้ไปสู่การผิดประเวณี ก็คือเราจะต้องควบคุมป้องกันถึงลักษณะที่จะกระทำผิดประเวณีก็คือ หลักและกรอบของอิสลาม รักษาอวัยวะเพศของเราไม่ไปทำผิดประเวณีกับคนที่เรายังไม่ได้แต่งงานหรือไม่ใช่คู่ครองของเรา และยังมีกรอบ เกินเลยกว่านั้นก็คืออิสลามยังได้วางกรอบครอบคลุม กับการกระทำที่จะนำไปสู่การผิดประเวณีก็คือการไม่ดูสื่อสิ่งลามก ระมัดระวังไม่เปิดเผยในสิ่งที่เป็นของสงวน แล้วก็ระมัดระวังสิ่งที่ศาสนาให้ระมัดระวังในส่วนที่ศาสนาให้ปกปิด แล้วก็ไม่คุกคีกับเพศตรงข้าม ในที่ล่อแหลม หลักศาสนาของอิสลามได้วางกรอบ ป้องกันสิ่งที่จะนำพาไปสู่การผิดประเวณีเพื่อที่ให้เราจะได้เป็นผู้ที่รักษาอวัยวะเพศของพวกเรา <coughs> ทั้งนี้ก็เพื่อรักษาจิตใจของเราและร่างกายของเราให้บริสุทธิ์ ความอัปยศ4ประการ ความอัปยศ4ประการทางร่างกายก็คือ ถ้าคนที่เขาประเวณีก็คือไม่รักษาอวัยวะเพศจะก่อให้เกิดความอัปยศถึง4ประการด้วยกัน ถ้าเราไปทำผิดประเวณีกับคนที่ไม่ใช่คู่ครองของเรา ถ้าเราไปล่วงละเมิดสิทธิสตรีโดยที่เรายังไม่ทำการนิกะห์ให้ถูกต้องตามหลักคำสอนของศาสนา ความอัปยศ4ประการนี้จะเกิดขึ้นกับเขาก็คือประการที่1ใบหน้าเขาจะไม่มีรัศมีองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะขจัดรัศมีแห่งใบหน้าของเขาออก ประการที่2ก็คือจะไม่ให้เขามีริสกีที่น้อยลง ประการที่3ก็คืออัลลอฮฺจะทรงพิโรธ และประการสุดท้ายก็คือเขาจะอยู่ในนรกตลอดกาล นี่คือลักษณะของคนที่ไม่รักษาอวัยวะเพศ นอกจากจะท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไม่ค้ำประกันว่าเขาจะได้สู่สวรรค์แล้ว ยังจะต้อง อยู่ในนรกตลอดกาลนั่นก็คือประการที่4เราจะต้องรักษาอวัยวะเพศของพวกเรา ประการที่5วะอุดูอับซอรกุมจงลดสายตาของท่าน ลง ให้ลดสายตาลงการลดสายตานี่ก็คือเพื่อเบี่ยงเบียน การที่เราจะไปมองสิ่งที่เป็นของต้องห้ามและสิ่งที่ไม่เหมาะสมของเพศตรงข้าม ในซูเราะห์อันนูร อายะที่31 30และ31องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า กุลินมุมินีนะ ยะกุดดูมิลอับซอริฮิมพวกเจ้าจงกล่าวแก่ศรัทธาชนทั้งหลายเจ้าจงกล่าวแก่ศรัทธาชนทั้งหลาย คือให้ท่านนบีบอกกับพวกเราผู้ที่ศรัทธาในองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์คือพระผู้เป็นเจ้า พวกเจ้าจงลดสายตาลงต่ำ ให้พวกเราเนี่ยลดสายตาลงต่ำวะยะฟะลูฟูรูยะฮุมและพวกเจ้าจงปกป้องอวัยวะเพศของตนเอง ซาลิกะอัซกาละฮุมและเนี่ยเป็นการบริสุทธิ์ที่สุด ให้ปกป้องรักษาอวัยวะเพศของเรา ให้ลดสายตาของพวกเราลงต่ำเพื่อป้องกันความบริสุทธิ์ ของพวกเราเป็นความบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นทั้งทางจิตใจก็คือปราศจากในสิ่งที่จะคิดไปในทางที่ไม่ดี ในทางที่มันจะก่อให้เกิดการนำไปสู่การผิดประเวณี ลำดับแรกเลยก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่จะนำไปสู่การผิดประเวณีก็คือสายตาของพวกเรา เพราะในการที่เราลดสายตา ของเราลงต่ำไม่ได้มองหรือไม่ได้จ้องกับสิ่ง ต่างๆเหล่านี้เว้นแต่ในกรณีที่เราไปเจอหันไปเจอโดยบังเอิญ เราก็จะต้องเบือนหน้าหันกลับมา เพื่อที่จะลดสายตาของเราให้พ้นจากเรื่องพวกนี้ ประการที่6ก็คือ วะกุฟูไอดียะกุมจงยับยั้งมือของพวกเจ้า จากการที่จะไปประพฤติชั่ว หลักประการข้อที่6ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านบอกว่าเราจะเข้า จะได้สวงสวรรค์นั่นก็คือการยับยั้งมือของเรา ไม่ไปหยิบไม่ไปฉวย ไม่ไปคดโกงใครเขาเอามาเป็นของตัวเอง ไม่ไปใช้มือทำร้ายร่างกายของผู้อื่นจะก่อให้เกิดการบาดเจ็บ แม้แต่ร่างกายหรือทรัพย์สินก็ตามทำให้เขาเกิดความเสียหายสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องยับยั้ง มันเป็นสิ่งที่ท่านนบีจะค้ำประกันว่ามันจะนำพาเราไปสู่สวงสวรรค์ คุณลักษณะ6ประการ ก็คือพูดความจริงเมื่อเราพูด ประการที่2รักษาสัญญาเมื่อสัญญา กับผู้ใดหรือรับปากกับผู้หนึ่งผู้ใดไว้ ประการที่3ก็คือซื่อสัตย์เมื่อได้รับความไว้วางใจ ประการที่4ก็คือการรักษาอวัยวะเพศประการที่5ก็คือการลดสายตาลงต่ำประการสุดท้ายก็คือระยับยั้งไม่ให้เอามือของเราเนี่ยไปล่วงละเมิดใครเขา ไม่ว่าจะเป็นทั้งร่างกายทรัพย์สินหรือแม้แต่สิ่งของที่จะหยิบฉวยเขามาเอามาเป็นของตัวเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะต้องปกป้องตัวเราเอง ถ้าเราทำได้ใน6ประการ เราจะได้รับสวงสวรรค์แต่ถ้าเราทำไม่ได้ ทั้งหมดทั้ง6ประการ ถ้าในทิศทางตรงกันข้ามก็คือเราไม่มีสัจจะเมื่อพูด เราไม่รักษาสัญญาเมื่อเราสัญญากับใครเขา เราไม่ซื่อสัตย์เมื่อเราได้รับความไว้วางใจเราไม่ระวังรักษาอวัยวะเพศ เราไม่ลดสายตาของเราลงต่ำเราไม่ระงับยับยั้งมือของเราสิ่งต่างๆทั้ง6ประการนี้ถือว่าเป็นอบายมุข เป็นสิ่งที่จะนำไปสู่ความชั่ว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าว มันคอรยามินซิลลินมะซียะตินอิลา อัซซิตตออะใครที่ออกจากร่มเงาแห่งความชั่ว คือ6ประการเมื่อกี้ถ้าเราทำตรงกันข้ามมันก็ถือว่าเป็นความชั่ว แต่เราต้องมีสัจจะเราทำในสิ่งที่ท่านบอกว่าท่านรับประกันเนี่ยใน6ประการนั้นหมายถึงว่าเรากำลังออกจากร่มเงาแห่งความชั่ว ไปสู่เกียรติยศของกาลภักดี ไปสู่ร่มเงาแห่งกาลภักดี ใครที่ทำได้อย่างนี้ อานาฮุลลอฮุตาลามินกอยริมาลินอัลลอฮ์จะทรงให้เขาร่ำรวย โดยไม่ต้องมีทรัพย์สิน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้ร่ำรวยโดยที่เขาไม่มีทรัพย์สิน เพราะในหลักศาสนาหรือคำสอนของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้บอก คนที่ร่ำรวย ไลซันกินาอังกัสรติลารอดีคนที่ร่ำรวยนั้นไม่ได้หมายถึงว่าคนที่มีทรัพย์สินมาก วะลากินนันกินันนัฟซาแต่เขามีความพอเพียงในสิ่งที่ตนเอง ถ้าเราออกจากวงจรมะซียะห์ไม่ไปทำความชั่ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้เราร่ำรวย ให้เราไม่มีทรัพย์สินก็ตาม นั่นก็หมายความว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เราพอใจหรือพอเพียงกับสิ่งที่ตัวเองมี ในสิ่งที่ตัวเองเป็นโดยไม่จำเป็นจะต้องมีทรัพย์สินมากมาย เราจะเห็นได้ว่าคนที่เขามีทรัพย์สินมากมาย ถ้าเขาไม่รู้จักพอเขาก็ยังคงกระเสือกกระสนดิ้นรนอยู่อย่างนั้น ไม่รู้จักพอ เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ มันก็จะเสาะแสวงหาอยู่อย่างนั้นเรื่อยไป แต่ถ้าใคร จงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความรู้สึกบังเกิดขึ้นในจิตใจของเขา ว่าเขาไม่ได้ขาดแคลนเลยกับสิ่งที่เขามี เขาพอแล้วกับสิ่งที่เขามี เขาก็จะมีความพอใจหรือพอเพียงกับสิ่งที่และนั่นก็คือลักษณะของคนที่ร่ำรวย ตามคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็คือพอเพียงกับสิ่งที่ตนเองมีโดยไม่รู้สึกว่ามันขาดแคลนหรือขาดตกบกพร่องแต่อย่างใด ประการที่สอง ถ้าเราละจากวงจรมัสยิด ไปสู่วงจรแห่งการต่ออัตการละภักดีต่อเองของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่เราจะได้รับ วายะดะฮูมินกอยริจุนดินอัลลอฮ์จะสนับสนุนเขา อัลลอฮ์จะทรงช่วยเหลือเขา โดยไม่ต้องมีกองกำลัง ไม่ต้องมี บอดี้การ์ดไม่ต้องมีรปภ.มาระวังรักษา อัลลอฮ์จะทรงช่วยเหลือเราทุกอย่าง พระองค์จะทรงให้เรามีเกียรติ ไอ้ความมีเกียรติที่องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้เนี่ยมันเป็นกองกำลัง มันเป็นตัวที่จะแสดง ถึงความน่าเกรงขามของคนที่องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เกียรติ และเมื่อผู้คนเกรงขาม เมื่อผู้คนมีความยำเกรง เขาก็จะไม่กล้ามายุ่งกับเรา เขาก็ไม่ใช่กล้ามาล่วงทำร้ายเรา เพราะด้วยความยำเกรงเพราะว่าเขาเป็นคนดี เขาเป็นคนที่ไม่มีความชั่ว เขาคือผู้ที่ปฏิบัติที่แสดงถึงการภักดีต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จึงให้เกียรติให้ผู้คนเกรงขามเขา เกรงเพราะเขาเป็นคนดี ไม่ใช่เกรงเพราะว่า มีเหล่าบอดี้การ์ดมีพรรคพวกมากมายแค่ไหนก็ตามตรงนี้คือสิ่งที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้เรา แล้วทรงช่วยเหลือในกิจการงานต่างๆของเราเนี่ยให้มันสำเร็จให้มันลุล่วงให้มันคลี่คลายผ่านพ้นไปได้ โดยต้องไม่มีคนที่มาคอยช่วยเหลือ ไม่ต้องมีคนมางนไม่ต้องมามีคนงาน ไม่ต้องมามีผู้ที่คอยสนับสนุนส่งเสริม เพียงแต่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะให้ กิจการงานต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคกับเราเนี่ยค่อยๆคลี่คลายค่อยๆผ่อนคลายไป ด้วยวิธีใดก็ตามสุดแล้วแต่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประทานลงมาให้กับเรา แต่นั่นหมายถึงว่า เราจะต้องละออกจากความชั่วไปสู่แห่งการละภักดีประการที่สามที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมอบให้กับเรา ตามคำที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าว ว่าอิซะฮูมินฆอย อาชีรอติน อัลลอฮ์จะให้เกียรติ แก่เขา โดยเกียรติที่เขาได้รับเนี่ย ไม่ต้องตกอยู่ในวงตระกูลคอยสนับสนุน มีเกียรติ ไม่ได้อยู่ในวงตระกูลที่ใหญ่โตมีชื่อเสียงอะไรกับ อย่างไรเลย เพียงแต่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกียรติเราโดยไม่มีเรื่องพวกนี้ไม่เกี่ยวข้อง ไม่ได้มีเกียรติเพราะเขามีวงตระกูลที่มียศถา บรรดาศักดิ์สูงในวงสังคมไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นเกียรติที่อัลลอฮฺประทานให้แก่เขาด้วยความรัก พอพระทัย ที่เขาจะละเสียจากการทำความชั่ว หันเข้าสู่การปฏิบัติและการภักดีต่อพระองค์ไม่ใช่เกียรติที่มาจากวงตระกูล หรือเกียรติจากฐานะตำแหน่งใดๆทางสังคมทั้งสิ้น จึงเป็นเกียรติที่สง่างามและถือเป็นเกียรติยศอย่างแท้จริง และนี่ก็คือสิ่งที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะประทานให้ กับผู้ที่ละ จากวงจรแห่งความชั่วสิ่งที่จะนำไปสู่ความชั่วต่างๆหันมาสู่การละภักดีต่อพระองค์อย่างแท้จริง เราจะได้รับในสามประการ ที่เราอยากจะมาย้ำกับท่านทั้งหลายว่าสิ่งที่เราจะได้รับคืออะไรอัลลอฮ์จะให้เขาร่ำรวยโดยที่เขาไม่ต้องมีทรัพย์ อัลลอฮ์ จะสนับสนุนคอยช่วยเหลือเขาโดยที่เขาไม่ต้องมีกองกำลัง อัลลอฮ์จะให้เกียรติเขา ซึ่งเป็นเกียรติที่สง่างาม ไม่ใช่เกียรติที่ผู้คนเขาสรรเสริญยกย่องกันแต่เป็นเกียรติที่องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้ ซึ่งเป็นเกียรติที่ยั่งยืน และเป็นเกียรติที่ดียิ่งกว่าเกียรติที่เราได้รับทางสังคมที่เราได้รับจากมนุษย์โดยทั่วไปวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์